ครับกราบสวัสดีครับช่องยูทูบของผอ.
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เผิ่งนะครับ มานี่ครับท่านสวตประจักษ์สตะนะครับ เซียนป่าบันสำโรงนะครับมื้อนี้ผอ.เผิ่งสิพาแฟนๆ YouTube นะครับ มาเบิ่งการหากินของคนริมชีนะครับ คือ ใส่ตุ่มครับ
ใส่ตุ่มไปเนี่ยตุ่มไปเนี่ย
ตุ่มปลาย้อน เออปะท่านสวตประจักษ์บ้านเฮา
ตุ่ม
ผ้า ผ้าผอ.เผิ่งไปเบิ่งนะครับ อยู่วังสำโรงนะครับ วังสมห้อง บ้าน
สำโรงนี่ละ
บ้านสำโรงนะครับตำบลยางท่าแจ้งอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ มาครับมาพี่น้องมา อ่ามาขี่เหี้ยน้ำกันครับบ้านนี้มาเบิ่งครับบรรยากาศของวังสำโรงนะครับเบิ่งเอาพี่น้องครับแม่น้ำซีกว้างขวางนะครับ คือปกติแล้วนะครับ อ่าแม่น้ำนี่ครับแม่น้ำซีเนี่ยครับเฮาอยู่ตอนล่างของฝายมหาสารคามนะครับ อ่าซึ่งเป็น อ่าซึ่งเป็นอ่า การเชื่อมต่อระหว่างแม่น้ำซีกับแม่น้ำพอง นะครับอยู่บ้านคุยเชือกนะครับ อยู่บ้านคุยเชือกตำบล หนองบัวนะครับอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนี่แหละครับ ซึ่งเฮาก็อยู่ไกลจากบ้านคุยเชือกอยู่ประมาณ เจ็ดแปด โล แม่น้ำซีก็ที่ไหลลงมานะครับก็สิมี อ่า มีวังต่างๆนะครับมีวังอย่างเนี้ย ท่านสวตประจักษ์จากบ้าน
พูดกับ วังยศ
เออวังหยดเนาะมีวังอย่างอีกครับ
ยศเอ่อวังไอ้ปอดแปดเราก็วังยศเราก็วัง
วังปอดแปดวังหยด
คอนแค้นวัง
วังแค้น
วังไผ่รถ
วังไผ่รถวังขอนแดง
เออวังคอนแดง
เรามาวังสมหงเออนี่วังสมหงคำว่าวังหมายถึง อ่า
เป็นเลิก
มองแม่น้ำที่ลึกลึกที่สุดนะครับเป็นการคดเคี้ยวของแม่น้ำแล้วน้ำที่เกิดการกัดเซาะก็ได้เกิดเป็นหม่องน้ำลึกเพิ่นก็ได้เอิ้นว่าวัง ปลากมักสิมาอาศัยอยู่น้ำวังนะครับ ครับมื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งการใส่ตุ่มนะครับเป็นวิธีการหากินอีกแบบรูปแบบหนึ่งนะครับของคนริมชีครับ ซึ่งก็บ่ได้เคยนำออกทั้งช่อง YouTube จักเถื่อเลยนะครับของเรื่องของ อ่าการใส่ตุ่มครับพอดีนะครับนี่นี่ครับเส้นป่านะครับพอสมพี่ถูสินแกนนะครับจะฝ่าลงเนื้อตุ่มไม้พี่น้องเบิ่งเนี่ยนะใครชาวโลกเบิ่งเนี่ยฝรั่งเงือดเนี่ย <laughs> ไอ้ฝรั่งเงือดเนี่ยว่าตุ่มมันเป็นแบบไหนนะครับ ตุ่มริมซี่นะครับเอาเอาเดี๋ยวขอใกล้นะครับ คุณพ่อสมพี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขอไปโพส โคตรให้พี่น้อง หลายๆท่านนะครับว่าเข้าใจว่าตุ่มมันเป็นแบบไหนมันคือยังตุ่ม กบตุ่มอย่างบ่นะครับนี่ดากตุ่มนะครับอันนี้ให้เบิ่งครับก้นตุ่มนะครับเด้อเห็นว่าครับม้วนลึงคึงอยู่นี่นะครับนี่ ปลามันที่เขามองนี้นะครับ ตุ่มนี่ก็ที่ บ่คือรอบนะครับ อ่าตุ่มสิมีแนวมีมีเหยื่อใส่นะครับไว้ใส่น้ำลึกๆนะครับวิธีการใส่ตุ่มก็สิมีไม้ ไม้งามนะครับเพื่อที่ยึด ยึดตุ่มไว้ล่ะครับเพราะน้ำลึกมันหมุนมันเวียนมันวนนะครับปลา
อันนี้ยามแล้วนี่บานนี้เสียวลงบานนี้
เอาลงสิครับอันนี้ยังอีกยักอันบ่ครับ
ยัง
เออนี่เอาลงนะครับเบิ่งวิธีการเอาลงตุ่มลงนะครับพอสมพี่
มันสิมีปอกข้างล่าง
เออปอกข้างล่างครับเบิ่งนะครับบอกบอกบอกให้น้ำฟังให้น้ำเนี่ยครับฟังพ่อให้แฟนยูทูบเบิ่งเห็นน้ำเนี่ย
ปอกข้างล่างอันนึง
เออปอกข้างล่างเพื่อที่ยึดไว้มันบ่ครับ
เดี๋ยวมันก็มีปอกเทิงอันนึง
ปอกกับเครื่องเงี้ยเงี้ยใส่ใส่ครับเงี้ย
เนี่ยเอาใส่ในตุ่มพุ่นละ
ใส่แล้วเงี้ยมีหยังแน่ครับเงี้ย
เนี่ยก็เนี่ยห้ำเฮานี่ละ
เงี้ยห้ำเนาะห้ำอ่อนเนาะ ห้ำอ่อนเนาะเฮ็ดเดี๋ยวเฮาเฮาขัวก่อนติครับ
บ่ขัวแล้ว
เฮ็ดจังไดมันค่อยปั้นได้
เฮาก็ผสมเอาเขาใส่น้ำ
เขาใส่น้ำเอาปลาแดกใส่น้ำบ่ครับ
บ่ได้ใส่
<laughs> เอ้าเงี้ยกุ้งเดี๋ยวปลาแดกใส่เด้นี่บ่ได้ใส่มันบ่ครับ
บ่ได้ใส่
เออเอาเอาเอา
แดกครับผงชูรสให้น้ำ
<laughs> อยู่รถน้ำปลาได้ความที่ เพราะว่าไม่ยังครับนั่น
อันนี้หินสำหรับ ทวงให้
ทวงบ่ให้มันฟู
บ่ให้มันฟูขึ้น
โอ้ครับครับครับเอาใส่ลงไปครับ เอาโอ้มันมีวิธีการแบบนี้เนาะครับเนาะเฮ็ดเป็นห่วงเนาะครับเสียกมัดไว้
เป็นปอก
นี่คือการใส่ตุ่มนะครับ ครับเบิ่งดูครับ อ่าวิธีการนะครับนี่คือว่าวิธีการ ยามตุ้ม เอาขึ้นมาเบิ่งดูปลาโอ้ยตัวปลารุ่นมึง
เขาเอิ้นว่าหยังก่อนเสียนอนกิน
เออเสียนอนกินดิ
เสียนอนกิน
<laughs> เสียนอนกิน
พุ่นแม่ย่ามเช้ามาเอาโลด
โอ้เป็นการใส่ปลาปลากะสิมาหากินเหยื่อเนาะ เข้าไปมันสิมีง่าแบบง่าใส่เนาะ
เสียนอนกินคือคนได้นอนอยู่เฮียนบ่ได้
เออคือคนนอนอย่างเงี้ย <laughs> เออ เอาขึ้นมาเบิ่งดูครับโอ้ยลุ่นนะครับพี่น้องให้บาทนี่มาลุ่นกันนะครับว่า สวดมาน้อน้อน้อนี่คือยามตุ่มขึ้นมาครับ
มื้อนี้น้ำบกแห้งมื้อนี้
น้ำบกแห้งเนาะ มีว่าปลามีครับนั่นมีมีมีเอาเข้าไปใกล้นะเอาเนาะต่อเอ้ยนี่เห็นว่าปลาย้อนครับพี่น้อง พี่น้องที่บ่เคยเห็นนะพี่น้องที่อยู่ริมซี่นะครับเคยซื้อแต่ปลาย้อนกินเบิ่งครับขอขออนุญาตขออนุญาตจะฝากพอพี่ นี่ครับคือปลาย้อนนะครับ
เอาไปก้นเลย
เออนี่ทางก้นมันนะครับ
ทางปากมัน
โอ้ทางปากมันครับนี่ทางปากมัน โอ้เอาเอาเอาเข้าไปเข้าไปเฮาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเบิ่งดูถ่ายอยู่ใกล้ๆเบิ่งตัวปลาเบิ่งดู
นี่กันมันหน่อยเขาก็บ่ได้เอาออก
เออเอ๊บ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 นี่คือปลา ใช่ล่ะโอ้ไปทางไหนเนาะลงทางไหน โอ้หลายตัวเติบอยู่ครับ นี่ครับ ให้พี่น้องทางแฟนๆ ยูทูบ เห็นนะครับนี่คือปลาย้อนนะครับปลาเนื้ออ่อนครับ ปิ้งแล้วไฟดับครับซุ่มนี่
มันแบง
<laughs> เอ้ามันมันนะครับ <laughs> บ่ล่ะครับไฟนี่นะครับ
ไฟฟ้าไฟฟ้าดับ
<laughs> ไฟปิ้งนี่นะครับ
ไฟฟ้าไฟฟ้าไฟฟ้าดับเลย
เออบ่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 
ดับหอดไฟฟ้าไว้ธรรมดาเลย
อืมเอา
มัน มันหน่อยตัว
เงียกก็งอกแงกงอกแงกนะครับเอาหน่อยตัวเนาะ
กันมันหน่อยตัวเขาก็จับเอาอยู่ทั้งก้นมัน
เออ
เอิ้นว่า เห็นได้มือนี่
มื้อนี้มันบ่ติ
บ่ โอ้ยจกดาก
ได้จกดาก <laughs>
เออ
โอ้ยบ่บ่ลามกเถอะครับลามกแท้
กันจกดากนี่ก็คือมันบ่หลายตัวมันบ่ได้เปิดปาก
มันบ่หลายตัวนะครับเนาะ เออจกดากมันบ่หลายตัว ครับนี่เป็นตุ่มนะครับเป็นอุปกรณ์ในการ
ทางดาก
ดักปลาอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือรอบรอบที่ห้างก็นี่ตุ่มจะที่นะครับ ซุ่มอยู่ริมน้ำอาจจะเข้าใจนะครับถึงวิธีการนะครับ เลี้ยวเบื้องนี่ก็ที่มีถุงไส้นะครับเพื่อสิสร้างความน้ำหนักเพื่อได้กด กดให้ไม่ บ่ให้ติงนะครับ
บ่ให้ไม่ฟูไม่รัก
บ่ให้ฟูขึ้นมานะครับนี่ครับนี่ เฮียก็ได้เป็นเฮียหางนะครับเฮียมืออาชีพนะครับพอสมพี่สูตินแกนนะครับมีเฮียอยากล่ำครับด้วยนี่ คือว่าที่ขายให้สองลำมันบ่
มีอยู่สามลำเฮีย
สามลำ เฮียไม่อย่างนี้ครับ
เฮียไม่แค้นลำหนึ่ง
ไม่แค่ลำหนึ่ง
เฮียโล
เฮียอลูมิเนียมลำหนึ่งเฮีย
ลำ โลโลมิเนียมสองลำแต่ว่าสิขายอยู่ลำหนึ่ง
ขายอยู่ลำหนึ่งเดี๋ยวนี้มีมีที่ขายอยู่สอง
สิขายอยู่สอง
ราคาเท่าไหร่ครับผ่านทางยูทูบพ่อเผิ่งได้เลยครับเดี๋ยวประสานให้
สิ หกพันเจ็ดพันนี่ละ
หกถึงเจ็ดพันนะครับบ่ได้สนใจนะครับติดต่อเข้ามานะครับช่วงนี้น้ำกำลังลง ปลากำลังสีอึดเงียเนาะอบตจักเนาะ
แม่นครับ
ปลาสีอึดเงียแล้วเขาใส่เบ็ดปลามันสิกินเบ็ดได้บ้านนี่
ได้ความเลยได้บัด
ได้คว่ำเลยนะครับต่อยอดไปเลยนะครับสั่งไร่ได้ไปเลย
มันขันน้ำ ขันน้ำว่านิ่งน้ำวูบวูบวาบวาบอยู่จั่งซี้มันก็ บ่ค่อยเข้าปานใด
โอ้ครับ
ขันน้ำ
คือปลากับปลา
นิ่งนิ่งแน่น้ำบกไปเรื่อยๆก็
คือว่าปลากับบ่มั่นใจคือกันว่ามันสิ ไปแบบไหนปลากับบ่กล้ากินเนี่ยเนาะ ครับนี่เอาลงไปแล้วนะครับ ตุ่มนะครับ มือแรงมายามอีกคุณว่าครับนี่
ยังมาใส่เงี้ยอีก
โอ้มาใส่เงีย ปลาก็สิมาหากินวนหากินเงียกินห้ำอยู่เขาเขาข้างใต้นะครับ นี่ก็เป็นการความฉลาดของ เฒ่าแก่โบราณที่ให้ วิธีการหากินมาไว้ถากับลูกๆกันหลานนะครับเฮาสิสืบต่อกันไป ว่าปลาหมูนี่นี่สิจับได้ยากนะครับปลามีเงียง ขันจัดบ่ระมัดระวังนี่สิได้ให้เลยครับ
คือภาษาไทยเห็นว่าจังไดเนาะนี่ลืมชื่อมันปลาย้อนนี่
โอ้ย ไม่ผมก็บ่ได้เบิ่งผมบานปลากระยอนเนี่ย
ปลา
ฮะ
ลืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งอยู่ Google ดอก
เบิ่งดูอยู่ เบิ่งดูอยู่
หลาน
เออแม่นบ่
เบิ่งอยู่วิธีเบิ่ง วิธีใส่
หลานจำได้อยู่นั่นล่ะแต่ว่า
ที่ใส่ตุ่ม
เออ
หลานจำได้อยู่แต่ว่าปู่เพิ่นลืมชื่อมันซะ
ปู่ลืมซื้อ <laughs> มีสิว่ามันปลากระย้อนตัว
บ่ชื่อว่าย้อน
บ่ซื้อปลาย้อนย้อนมันเป็นภาษาเวียดนามไปแล้วเนาะย้อนย้อนนี่เนาะ
ปลาย้อนนี่มันเป็นชื่อ ภาษาน้ำบ้านน้ำหยัง
ภาษาน้ำบ้านเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเบิ้งที่คนหาสิมา อ่านำเสนอให้แฟนๆทาง YouTube นะครับ
ชื่อว่าปลาหยังน้อลืมชื่อมันนั่น
เหลืออีกจักอันบ่ครับบัดนี้
เหลืออีกอัน
เหลืออีกมีลุ้นอีกหนึ่งอันนะครับ วันนี้พ่อเผิ่งตื่นตั้งแต่เช้านะครับก่อนไก่นะครับประมาณตีสองครับ มานั่งอยู่สวัสดิ
นะ
สวัสดิ สวัสดิแจ้งบ่แจ้งเลยเราเป็นร่องไปเงียบไปอีกเงียบไปนี่อีกหกโมงเลย
แจ้งโพโลเลยสิบัดนี้
แจ้งโกโลเลยว่าสิมาตั้งแต่เช้าเด้เตรียมการมาว่าสิมาถ่าย YouTube การใส่ตุ่ม ของเซียนปลานะครับท่านสบต ประจักษ์สตะนะครับ อบตย่างไทยแจ้งครับพอสมพี่สูถินแก่นนะครับนัดกันไว้อย่างดีนะครับมากกับเพิ่นกับยามเรียบร้อยแล้วนะครับ
มีสองคนนี่แหละวัดบ้าน
มีสองคนมัดบ้านนี่หากินแบบโบราณนะครับ
แต่ว่าคนบ่โบราณเด้
คนบ่โบราณคนทันสมัยแต่ว่าเอาเอาวิธีการหากินแบบนี้นะครับ ปลาก็ได้กินเหยื่อนะครับบ่ได้เอาเปรียบสัตว์เนาะ ปลาเขาไปกินเหยื่อเฮา
พ่อแม่เพิ่นพา พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดมาจังซี่
เออพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดวิธีการหากินนะครับยามหลายที่สุดได้หลายบ่ครับได้ เท่าละสี่โลห้าโลบ่
ได้อยู่
โอ้ได้อยู่นะครับ เอามาลุ้นกันครับบาดนี้ บองนี้มันเป็นวังน้ำวนนะครับปลาสิมักสิมาหากินปลาปลาย้อนนี่มักสิมาเป็นหมู่ เอามานี่ครับตุ่มโอ้งามตัวเป็นรูปกระสวยนะครับพอเบิ่งแล้ว เหมือนกับกระสวยอวกาศ <laughs> สวด มีแน่นะครับ เออมีบ่หลายว่ามื้อนี้ เออมันเป็นหยังคือมันย่าน YouTube พอเผิงเนาะ
มันนั่น มันเป็นน้ำมาน้ำผิดปกติ
น้ำบ่
เออเป็นน้ำน้ำผิดปกติน้ำบ่นิ่งปลาก็คิดว่าน้ำจะบกปลาก็บ่กล้ากินเหยื่อ
น้ำบ่นิ่ง
เพราะว่าการเดินทางของปลาเนี่ยสัตว์โดยธรรมชาตินี่ ถ้า ถ้ากินเหยื่อหลายนี่ถ้ามีการเคลื่อนไหวของน้ำสิไปบ่ทันนะครับผมเข้าใจนึกว่าธรรมชาติจะเป็นจังซั่น ปลาก็เลยบ่กล้ากินเหยื่อคันน้ำนิ่งๆปลาก็ได้กินอิ่มนอนหลับเหมือนกับคน ได้จกดากสิครับพอสมพี่
จกดาก
<laughs> ได้จกดาก
มันบ่เป็นตะมันมันได้จบละ
เออจกดากก็ถือว่าเฮาได้การหากินเนี่ยมันบางที่มันก็หมันนะครับบางที่ก็ได้ หลายบ่คาดคิด จนขี้คร้านคั่ว แต่ว่าบางที่ ก็สิได้ซื้อปลาทูคือหวาน <laughs> นั่นวันเนี่ยนะครับนี่ครับวังสำโฮงนะครับอยู่ติดกับบุงท่าช้างนะครับพี่น้องแฟนๆ YouTube นะครับบุงท่าช้างนี่ก็เป็นเนื้อที่อยู่ประมาณหลาย หลายพันไร่นะครับเป็นที่สาธารณะของ ของตำบลยางไทยแจ้งนะครับบางนี้จะเป็นทั้งน้ำมันจะคดเคี้ยวนะครับเลยเกิดเป็นน้ำลึกเขาเรียกว่าวัง วังสำโรงวังสำโฮงนะครับ ผมเนี่ยมาถ่าย YouTube อยู่ตลอดนะครับ หลังจากที่มาหยาเฮียนะครับเฮียกับบ้านยาบ้านแล้วบ้านอยู่ หลังจากถ่าย YouTube แล้วแล้วก็สิยาเฮียก่อนก่อนที่ไปทำงานนะครับ
เคยเห็น เคยไล่วังให้ฟังอยู่
เออเอาเอาอะไรบ้างไหมบ้างโน้หาหาพี่น้อง อ่าสิได้ สนใจนะว่าอยากขึ้นมาทางใต้ฝายมหาสารคามบ้านคุยเขื่อนคุยเชือกลงมา
ผมเคยไล่วังแกงก่อนล่ำให้ หมอลำอยู่
เออไล่มาเบิ่งดูหาความเก่ามันมีพ่อได้ให้พี่น้องทั้ง
มัน วัง
อยู่ต่างประเทศ
สาเหตุวังมัน มาจากมันมาจังไดต่อจังไดเป็นวังเป็น
เออ
เริ่มมาตั้งแต่ปุ่นตั้งแต่วังปอดแปดวังปอดแปดมัน
อืมห้อง
อยู่บ้านกอก
บ้านกอกตี
บ้านกอกวังปอดแปด
เออบ้านกอกติดกับบ้านคุยเชือกเนาะครับเนาะ
พระเจ้าว่า
ปอดแปด มันเป็นหยังไงว่าวังปอดแปด
จังใดจังว่าวังปอดแปดว่าซั่น
อืม
มีพ่อกับลูก
เออ
พ่อนั่นสิเป็นคนบ้านกอก
เออ
เอาเมียบ้านม่วง
เออ
เดี๋ยวพาลูกกับพาลูกมาเฮ็ดนา
เออ
วันนี้มันน้ำมันไหล
มันเลยหมดปอดติมันหมดติบ้านนี้
น้ำมันไหล เรื่องฝนตก
เออ
เรื่องสิพาลูกเมียบ้าน
เออ
ตั้งแต่กี้เฮียมันก็บ่ทันสมัยคือคู่มือนี่เนาะเฮียก็เฮีย
เออเออ
ห่างๆเนี่ยเฮียหัวหัว
เออ
ว่า มึงเป็นผู้สาน้ำเด้อพ่อสิเป็นผู้พายว่าซั่น
เออ เออ
วังปวดแปดนี่มันเป็นสิเป็นน้ำเวิ้นคือจังวังสมหงนี่ล่ะ
โอ้น้ำหมุน
น้ำหมุนคือกัน
เออน้ำหมุนแรงมีน้ำมีความลึกอยู่ข้างล่าง
วัด พายไปเทิงฝนตกเนี่ย ไปหอดหมองน้ำเวิ้นน้ำหันบาน
เออ
เฮียเลยหลม
เฮียเลยลม
เฮียหลม
ลมแล้ว
เฮียหลมนี่ก็ฟ้าวไปเอาลูก
เออ
ปล่อยเฮียถิ่มฟ้าวไปเอาลูก
เออ
ลอยเขาฟังมันก็ไปเขาฟังบ่ได้บาดนี่มันน้ำมันแห้ง
เออพอมันหมุนน่ะ
พ่อกับลูกก็ปอดแปดปอดแปดอยู่หัน
อืมหมุนจิ้วจิ้วอยู่หัน
หมุนอยู่หัน
เป็นหยังบ่บานนี่
ก็เลยก็เลยตายทั้งสองคน
โอ้ตายสองคน
ทั้งพ่อทั้งลูกก็เลยก็เจ้าก็เลยว่าเอิ้นเป็นวังปอดแปด
เอิ้นวังปอดแปดเอาที่มาเอาต่อมาหันวังอหยังต่อเรามาจากปุ่น
วังปอดแปดแล้วก็สิมีวัง ลงมาหาทา
เออ
ลงมาหาทากกกระเบาบ้านกอก
เออเขากระเบานะครับกระเบาให้ลิงกินนะครับ
นั่นว่าก็
มาหากกกับตากกกระเบา
เพราะว่าบ้านกอกเลยต้องขามกับบ้านมุงใหญ่เนาะครับเนาะตำบลพวงน้ำ
แม่นแล้วก็ลงมาหา ทาหยังก็อบตทาโรงเรียนก็เอิ้นจ้ะทาหยัง
ว่างยศ
เออมาวังยศ
มาวังหยดเนาะ
โรงเรียนบ้านกอกหนองผือ
เออวังหยดเนี่ยพอยี่หยดเนี่ยเนาะ
จัก เป็นยังไงแต่ว่าลงมาฮอดทาทางเกียน
อืมสาทั้งเกวียน
ทาทางเกียนจังไดยังจังว่าทาทางเกียนว่า
เออ
ตั้งแต่กี้เขาเจ้าสมัยเขาเจ้าไปฆ่าฆ่า
ใส่ใส่เกวียนเนาะ
ฆ่าคุ้ย ทางไทยทางลาง
เออ
เขาเจ้าสิ
สีขี้เกียน
เพราะว่ามองหันมันสิเป็นพระล้านหินเป็นแก้งเขาเจ้าสิเอาเหี้ยเอาอัน
เป็นแก้น เป็นแจ้งเออเป็นแจ้ง เอาเขียนความ
เอาเกียนความหัน
อืมน้ำมันได้ลดหน่อยลงถ้าคิดเบิ่งสภาพแล้ว
ลงมาแล้วก็สิมา พี่ละลงมาฮอด
เฮาบ่มีสะพานก็ต้องความ
ทาทั้งเกียนลงมาฮอด
เออ
ทา
วางใส่อีกบาทนี่ <laughs>
ทา วังกระนวน
เออวังกระนวนนี่คือต้นกระนวนเนาะ
อันนี้มันกกกระนวนหลาย
เออต้นกระนวนเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งเนื้อเยื่อมันจะเป็นจีบเป็นจีบงาม
มาทากกกระนวนทาสวนไม่ยี่บับก็เจ้าเอิญผมเคยแต่งก่อนล่ำอยู่
อ่าต้นกระนวน เออ เออ
แล้วก็
เราต้องวันเราเป็นวังอีกบ้านี่
ลงมาหอดวังม่น
วังม่อนแสดงว่าวันวังนี่วังกวางวังกลมมันบ่
วังม่นนี่มันเป็นซี่คด
โอ้เป็นซี่ขดเนาะ
อีหลีเป็นม้นๆเลย
เป็นวงกลมคือก้นหอย
เป็นวงกลมมันโค้งลงมา
เออเอา
ลงมาวังม่นลงมาวังไผ่รถ
วังไผ่รถเนี่ยเป็นหยังวังไผ่รถ
วังไผ่รถ
เป็นหยังวังไผ่รถมันแปลว่าไง
เอาลงมาวังขอนแค้นก่อน
เอาขอนแค้นก่อน
มาวังขอนแค้นนี่มันสิมีเขาเจ้าว่ามีกกแค้นใหญ่อยู่หันเขาเจ้าเอิ้นเลยเอิ้นวังขอนแค้น
ต้นแค้นต้นพะยอมอืม ต้นกระยอม
ลงมาหอดวังไผ่รถนี่ วังไผ่รถนี่เอาจังไดจังว่าวังไผ่รถไปไงว่าซั่น เคยถามเขาเจ้า
เออ
คือก็ไผ่โสดลงมา
เออโอ้ไผ่สด
ก็ไผ่โสด
ก็เลยบอกเร็วๆเลยว่าไผ่ ไผ่รถบ่
เอ่อก็ไผ่โสดลงมานี่บาดนี้เขาเจ้าก็เลย
เออ
สมัยนั้นเขาเจ้าไปกวดดัง
เออไปกวาดดังกวาดป่า
ไปกวดดัง ได้ได้เอื้นรถมาแจ้เอาป่า
โอ้ <laughs> ได้แก่ป่าป่าไหล
แจ้ป่าจนเรียกว่าวังไผ่รถ
เออว่างไผ่รถ
เจ้าเอิ้น เดี๋ยวลงก็ลงมาหอดวังฟังแดง
ว่างฟังแดง
วังฟังแดงนี่คือ อันนี้วังลึกที่สุดแหละอยู่ในแถวแถว
ว่างเลิกในแถวนี้เนาะว่างฟังแดงเนาะ ฟังมันเป็นหยังฟังสีแดงปลาหลายติ
บาดนี้ มันฟังมันสีแดงแดง
โอ้ฟังสีแดงแดงฟังหีขีนแฮ
ฟังเป็นฟังเป็นดินแดงเขาเจ้าเลยเอิ้นวังฟังแดง
ดินแดงดินแดงระวังฟังแดงฟังแดง
แต่ลงมาหอดวังปากห้วย
ว่างปากห้วย ปากห้วยที่เป็นรับน้ำจากของปากห้วยน้ำเข้มเนาะตาดไผ่
ปากห้วย ห้วยตาดไผ่ ก็เจ้าเอิ้นว่าห้วยตาดไผ่เอาจังไดจังว่าตาดไผ่
เออตาดไผ่
เลาะฟังมันสิมีมันสิมีกอไผ่รอบ
กอไผ่รอบน้ำตาด
กอไผ่กอไผ่
กอไผ่ไง
อยู่เลาะฟังซี่
เออกอไผ่รอบฟังที่
กันน้ำขึ้นมาหลายจังซี่มันสิน้ำสิตาดออกทางหน้าคน
ตาดลงมา ข้างหน้าคนโอ้
นี่เขาเจ้าเอิ้นเลยว่า
บ่มันตาดบ่มันตาดมาทางพุ่นต้นตาดออกตาดเข้าพุ่น
ตาดตาดเขาดิตาดตาดเขาทางหน้าคน
ตาดเข้าว่อนตาดออก เออเออเอา
แล้วก็ลงมามาหอดวังสมโฮงนี่ล่ะ
วังสมห้องเนาะนี่มีต้นสมห้องสิครับสมสมห้องไงติ
มันสิมีต้นสมโฮงใหญ่
เออลมยุคมองคดเขี้ยว
อยู่อยู่ในน้ำนี่แหละเพิ่นว่าวังสมโฮงต้นสมโฮงใหญ่อยู่ในน้ำนี่
เออแนะนำ โอ้แนะนำ
เคยแต่งก่อนล่ำอยู่แต่ว่าคันผู้ใดอยากฟังก็จังเออโอ้อยากฟังก่อนนี่เบิ่งก็น่าว่าซั่นก็จัง
ยัง ยังคอยว่า
จังขอมา
เออเดี๋ยวสิรับบอกทาง ยูทูบ ต่อจากวังสมห้องเราไปวังไหนครับ
ก็จากวังสมโฮงลงไปนี่ก็ไปฮอด ฮอดวังใหญ่หรือกับวังคุ้มดิน
โอ้วังแก่ก่อนเนาะ
เออฮอดวังแก่
เออวังแก่
วังแก่นี่สิมีกกแก่หลาย
นี่ เขาแก่หลายอืม
แก่หลาย
อืมอยู่อยู่อยู่ใกล้ๆกับบ้านสว่างเนาะบ้านสว่างเนาะ
อยู่ตรงกันข้างข้าง
พ่อไปบ้านพ่อถ้าไปฮอดวังวังแก่ไปแล้ววัดอย่างเงี้ยเราบ้านประเดิดวังอย่างครับ
เจ้าเอิ้นวังท่าสร้าง
วังทาสร้างครับทาสร้างขวมเนาะ
วังท่าสร้าง ว่าเขาเจ้าว่าตั้งแต่กี้มันป่าหลายมันสร้างขวมไปขวมมาอยู่หั่นล่ะ
สร้างขวมไปขวมมาหากิน อยู่รอบวงท่าสร้างต่อจากวังท่าสร้างแล้ววังหยังครับ
ของมาก วังขุมดิน
วังขุมดินนะครับ
วังขุมดินนี่มันจะอยู่ระหว่างปุ่นบ้านประปัดปุ่น
ปะปะกะบันนนสังเนาะ
กับบ้านโนนสังอันนี้ก็วังใหญ่วังเลึก
ครับ วังไงวังเด็กต่อจากหันไปวังบัดนี่หมดไป
ต่อลงไปหันมันก็จำวังมันบ่ได้
<laughs> จำวังบ่ได้ <laughs>
จำวังบ่ได้เพราะว่า มันบ่ในอยู่เขตเจ้าของปานใด
บ่ได้เขตหากินเนาะคนพ้น
มันอยู่ในเขตหากินปานใด
พอเขตหากินอยู่รัศมีบ้าน
จำบ่ได้ปานใด
อ่า บ้านคุยเชือกมานี่ใส่ฝายมานี่มาบ้านกอกหนองผือสำโรง
นี่แหละมัน
ปลาเดือดปลาปัดนี่เนาะคล่องคล่องตัวเนาะ
มัน มันเป็นวังเป็นวังมาอยู่
โอ้ครับ
ประวัติของวัง
เอามื้อได้ได้หลายเติบบ่มื้อนี้พ่อนั่นบ่พ่อสิ
ก็บ่หลายปาน
พ่อเมียให้บ่
ก็ ก็สิใครก็สิได้ซื้อปลาทูอยู่ บ่ได้ซื้อปลาทูดอกมื้อนี้
<laughs> เอาเอามือรุ่นเฮาจะค่อยมาไว้บอกกันไหมเด้อพอสมพิสุสินแก่นครับท่านสบตประจักษ์
อืม เป็น
สตะนะครับเสี้ยนปลา
เราเลี้ยงเมียนี่ได้หลายก็ให้คือเก่าล่ะ
เอ้ยได้หลายก็ให้มันบ่ได้หลายว่าเอามาหยังหลายแท้มันบ่ ได้หน่อยเดี๋ยวบ่ซื้อปลาทูรถกระเทือนบ่ แม่นหนังมีไฟบ่นี่
บ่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 
ดี เอามื้อนี้นะครับเฮาต้องอำลาพาจากกันเอ้าก่อนนั้นนะครับมันมีผู้ใดเนาะอ้าวนกปากค้างมาโพดที่นี่เห็นบ่พี่น้องเอาที่โพดนี่ใกล้ นกปากค้างไหมครับลอยน้ำซี่มาเห็นบ่นั่นยืนเซยนกปากค้างมักสิแต่ก่อนอยู่กรุงเทพเด้ แถวอยู่ภาคกลางในนกปากค้างแล้วนี่มาลงมาบ้านเฮาแล้วนี่หอยบ่ได้กินดอก
เขาเอิ้นว่านกปากห่างร้อยแพ
ลอยแพครับนั่นครับมาลอยมาอยู่นะครับ <laughs> อยู่กลางแม่น้ำเลยสำบายแท้ครับท่านสำบายแท้ <laughs> ต้องจากช่อง YouTube ไปก่อนนะครับต้องพบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ